เหมือนเขาจะไม่เข็ดกันนะครับทุกคน เขากลับมาหนึ่งหนึ่งกับผมใหม่ แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะเล่นเองนะครับ หรือเปล่า <laughs> ตั้งแต่ผมเปลี่ยนแคนมาผมเก่งเล่นเก่งขึ้น หรือเปล่า อือหือ ฮ่าฮ่า อุ๊ยหลุดโอ้ แกขังปิดซะหน่อย เขาไวเกิน เขาเล่นบาเลตไม่ค่อยเป็นนะครับ เราจะมาลองเชิงเขาก่อน ใช่เขาละเขาเล่นบาเลตไม่เป็น <laughs> เป็นไงครับเล่นบาเลตไม่เป็น แต่ผมรู้ของแก้ทางเขาอย่างนี้ เหมือนเขาจะเล่นหนึ่งหนึ่งกับผมตอนจบปิดท้ายเกมนะครับทุกคน จบ ไม่ต้องบินให้สูงเหมือนใครเขา จงบินเอาเท่าที่จะบินไหวเออเป็นไร <laughs> เหมือนพี่เขาจนปัญญาจริงๆเขาก็เลยแบบปืนกลมาเลยละ ถ้าดีๆผมยิงพี่เขาก็ตายนะ เราจะลองเชิงให้เขาชนะแบบ ก่อนนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง แป๊บนึงนะขอเก็บเขาอีกตาเดียวก่อน อุ้ย ค้างว่ะ เหมือนเขาจะพลิกเกมกลับมาชนะได้ป่าวะ จบ เรียบปืนเลย มันน่าจะดีกว่าสไนพี่เขาน่าจะเล่นได้ ดีกว่าบาเลตครับพี่เขาน่าจะเล่นได้ หรือเปล่า เราไปลองเชิงวิ่ง เราจะใช้แค่หมัดต่อยเขาให้ตาย ตึ๊ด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 เออ เออว่ะเขาใช้เป็นว่ะ เหมือนเดิม วิ่งใส่เขาครับ เหมือนเขาทุ่มเทจัดๆเลย อืม อันนี้เอามีดมาเผื่อฉุกเฉินไงครับ โอ้โห ปืนกลเต็มพิกัด พี่เขาเล่นปืนกลเต็มพิกัดเลยอะ อุ้ยสู้เขาไม่ได้จริงๆว่ะ <laughs> ไม่เข้าไม่เข้าอย่างแรงเลย แป๊บนึงนะ เปลี่ยนจากไอ้นี่ อืม เป็นไงเขา เหมือนเขาจะได้ใจว่ะเหมือนเขาจะเหลง เหลงในอำนาจ อย่าหวังว่าตานี้เขาจะชนะ ไปลุยกัน เปิดมาเขาก็ปาเล่นระเบิดเลยอะ เขาอยู่นู่น เอ้า เขาดีตัวทำไม งั้นก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ก็ได้นะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า
Oh, man.